ใบกอ วชิรวิชญ์เปิดใจสั้นๆโดนสื่อไต้หวันจวกนักแสดงไทยพฤติกรรมแย่ ใบกอ วชิรวิชญ์ขอโทษติดชิวไม่รู้ถูกบันทึกภาพอยู่หลังโดนสื่อไต้หวันวิจารณ์สี่นักแสดงไทยพฤติกรรมแย่ ก่อนหน้านี้เป็นข่าวดราม่าข้ามประเทศกันเลยทีเดียวหลังจากที่สื่อไต้หวันหลายนำเสนอข่าวถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของสี่นักแสดงใบกอ วชิรวิชญ์วิน เมธวิน ดิว จิรวรรส นานิ ฮิรันกฤตจากซีรีส์เรื่องดัง FC Thailand ในเรื่องการมาสัมภาษณ์ที่ไม่ตรงตามเวลานัดหมายไม่มีการขอโทษแถมพระเอกหนุ่มใบกอยังกินขนมระหว่างในช่วงที่สื่อมวลชนถ่ายรูปและสัมภาษณ์อีกด้วย กระทั่งเวลาต่อมาต้นสังกัด GMMTV ได้ชี้แจงว่าเหตุการณ์ดังกล่าวที่มีการล่าช้าเนื่องจากไฟล์บิน delay ส่วนพฤติกรรมการทานขนมระหว่างสัมภาษณ์ของนักแสดงชายเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดทำให้เข้าใจผิดคิดว่ายังไม่เริ่มการถ่ายทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดได้เจอหนุ่มใบกอในงานเปิดตัวแคมเปญช้างคอฟโบรโคคลับเจ้าตัวก็ได้กล่าวเพียงสั้นๆถึงประเด็นนี้ว่าขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้นไม่ทราบจริงๆว่ามีการบันทึกภาพอยู่ครับขอโทษที่อาจจะชิวไป